นะครับนำเสนอเรื่องราวของพระมหากษัตริย์พระองค์ใดพระองค์หนึ่งที่เป็นพระมหากษัตริย์ในอาณาจักรอยุธยาสมัยใดกายชุดไทยในยุคนั้นๆครับ
ค่ะและก็อย่างที่3นะคะการนำเสนอของ
หนึ่งครับเป็นขบวนจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับสภาวัฒนธรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ชอบแม่นาคมาดูแม่นาคเดินอร่อยเลย เดี๋ยวเดินหน่อยแล้วอ๋อ โอ้โหเห็นทุกคนเลยทะลุไอ้นู่นเลย โอ้นายอำเภอหล่อเลยนี้
ต้องมีรูปผมนะ
หนีอยู่แล้ว
างสีเงินทุ่งสีทองของคู่กันตราบจนวันนี้ยังสะพรั่งพราย
ริ้วขบวนสวยงาม มาโชว์กันนะครับ
ไพร่พลนักรบขบวนม้า 22 เชือก 22 ตัวนะครับแล้วก็จากนั้นก็มีนักรบเป็นขบวนของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตามด้วย ชาวบ้านที่ตามเสด็จกลับกรุงศรีอยุธยา เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ชาโปรดเกล้าให้มีพระราชพิธีสถาปนา ลำดับขบวนต่อมานะครับก็เป็นขบวนม้าซึ่ง นำทัพโดยสมเด็จพระสวนมหาราชและมีพระแสงปืนข้ามสโต เป็นเครื่องอิสริยยศ เครื่องศาสตราวุธพร้อมให้พลทหารม้า
ซึ่งก็ประกอบด้วยกลุ่มสตรีจากอำเภอต่างๆนะคะ
ทางแห่งความเจริญรุ่งเรืองจาก4ราชวงศ์34 กษัตริย์ผู้ปกครองอยุธยาทุกพระเนสตรีนั่งเสรียง รับบทบาทโดย แพทย์หญิงตรีพันธ์ศรีวิเชียรผู้ช่วยผู้อำนวยการโรง
หลวงศิลปกรรมองค์สมัย เป็นสมบัติล้ำค่าของคนไทยเป็นที่น่าชมกันใจยิ่ง ขอฝากความประทับจิตสมัยขอฝากใจคนติดตาม
ก็คือราชอาณาจักรไทย ที่มีพระมหากษัตริย์ที่ประเสริฐที่สุด เป็นที่
ชาติไทย นับเป็นศิลปะการต่อสู้ที่เก่าแก่ประเภท